สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Pavit Tansakul ครับ จากสำนักวิชาการจัดการ หลักสูตรศิลปะการประกอบอาหารอย่างมืออาชีพ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ วันนี้ได้รับหน้าที่ในการสาธิตนะครับการประกอบอาหาร เนื่องจากโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มนะครับจากผลิตภัณฑ์ข้าวพื้นเมืองในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของการทำเมนูข้าวพองจากข้าวสังหยดครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่า ในส่วนของข้าวในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยเป็นแหล่งปลูกข้าวที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วข้าวที่มีศักยภาพหรือมีคุณภาพนะครับมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างที่จะมีหลายตัว ในวันนี้เนี่ยในส่วนของการวิจัยของเราเนี่ยได้ในส่วนของการศึกษานะครับในส่วนของพันธุ์ข้าวได้แก่ข้าวสังหยด ข้าวหอมนิลนะครับแล้วก็ข้าวของไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวหอมปทุมครับ ข้าวทั้ง 4 สายพันธุ์นี้สามารถนำมาใช้เป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือเป็นวัตถุดิบในการทำข้าวพองของเราในวันนี้นะครับ ในส่วนของเมนูข้าวพองวันนี้เนี่ย ถามว่าทำไมเราต้องทำข้าวพองด้วย อย่างที่บอกครับการทำคนไทยเนี่ยทานข้าวเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราทำอย่างไรให้ข้าวของเราเนี่ยมีการเพิ่มมูลค่า มีการนำไปทานระหว่างวันได้มากกว่าการเป็นเพียงแค่ข้าว ซึ่งทานกับข้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำในส่วนของข้าวที่เป็นเรียกว่าข้าวพันธุ์พื้นเมืองก็คือ ข้าวสังหยดนะครับ มาทำเป็นขนมข้าวพอง ซึ่งสามารถทานได้ตลอดทั้งวันนะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ยังจะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวข้าวด้วย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะครับ ตัวข้าวพองอัดแท่งนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยตัวแรกเลยพระเอกของเราก็คือเรื่องของข้าวพองนะครับ ข้าวพองวันนี้ที่นำมาใช้ก็คือข้าวสังหยดนะครับ วิธีการทำก็คือนำข้าวสังหยดนะครับ หุงโดยอัตราส่วนในการหุงก็คือข้าว 1 ส่วนต่อน้ำ1ส่วนนะครับ หุงโดยใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าจนสุก หลังจากนั้นนำข้าวที่หุงเสร็จแล้วเนี่ยไปผึ่งแดดไปเอามาผึ่งก่อนนะครับ แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง แล้ววิธีการทำให้เกิดการเป็นข้าวพองก็คือนำข้าวที่แห้งแล้วเนี่ยจากการตากนะครับนำมาทอดในน้ำมันร้อนจัดๆ พอข้าวลอยขึ้นมาจากน้ำมัน ก็นำมาเก็บเตรียมเป็นข้าวพองได้ครับ วัตถุดิบตัวต่อไปก็คือน้ำตาลทรายนะครับ เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติ และแบะแซนะครับแบะแซหรือกลูโคสเนี่ยเป็นน้ำตาลอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งทำมาจากพวกมันสำปะหลังนะครับในบ้านเรามีการช่วยในส่วนช่วยทำให้ตัวข้าวพองอัดแท่งของเราเนี่ยมีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างจะแน่นขึ้น แล้วก็เคี้ยวแล้วมีความเหนียวหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้ครับนอกเหนือจากมีข้าวพองแล้ว เรายังมีการใส่ธัญพืชเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการมากยิ่งขึ้น โดยในวันนี้เลือกในส่วนของมะม่วงหิมพานต์นะครับมาเป็นในส่วนของตัวธัญพืช แล้วก็จะมีแอลมอนด์อบนะครับสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อมาแบบดิบก็สามารถใช้เตาอบนะครับใช้อุณหภูมิ 180 องศาประมาณ 15-20 นาทีนะครับเจ้าตัวเมล็ดธัญพืชเหล่านี้ก็จะสุกหอมน่ารับประทาน ถ้าไม่ใช้ถั่ว 2 ประเภทนี้สามารถใช้ถั่วลิสงหรือถั่วอื่นๆได้ และอยากจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารมากยิ่งขึ้นเนี่ยแนะนำนะครับสามารถใช้ผลไม้แห้ง อย่างเช่นลูกเกดลูกแอปริคอตแห้งต่างๆ หรืออาจจะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งเนี่ยใส่ลงไปด้วยในสูตรนี้ก็ยินดีได้ทำได้เหมือนกันครับ ครับในส่วนของขั้นตอนในการทำข้าวพองอัดแท่งนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนง่ายๆ ส่วนแรกก็คือในส่วนการทำน้ำเชื่อมนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเทในส่วนของน้ำที่ตวงไว้แล้วนะครับ ลงบนกระทะ เกลือครับ และน้ำตาลทรายนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ไฟนะครับในส่วนของไฟกลางจนถึงไฟอ่อนทำให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้าด้วยกันนะครับ พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะครับในขั้นตอนนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในส่วนของน้ำตาลนะครับแล้วก็ในส่วนของ น้ำเนี่ยอาจจะไหม้แล้วก็ระเหยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ พอส่วนผสมทั้งหมดนะครับเริ่มละลายแล้วเรารอสักแป๊บหนึ่งให้ในส่วนของน้ำเนี่ยค่อนข้างเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ในส่วนของน้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปแล้วต้มสักพักหนึ่งให้เดือดนะครับวัตถุดิบตัวต่อไปก็คือในส่วนของแบะแซนะครับที่เราตวงไว้ก็ใส่ตามลงไปได้เลยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้อธิบายตอนต้นนะครับในส่วนของแบะแซเนี่ยในการใส่ เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของน้ำเชื่อมของเราเนี่ยมีความเหนียวแล้วก็มีความหนืดมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะเกาะในส่วนของตัวข้าวพองของเราได้อย่างดีมากขึ้นเวลาเราอัดแท่งแล้วนะครับ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็จริงๆถ้าไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยข้าวพองของเราเนี่ยมันจะไม่เกาะตัวกันนะครับก็แนะนำว่าควรใส่ดีกว่านะครับ มันจะแกะออกยากนิดนึง วิธีการง่ายๆคืออาจจะต้องใช้น้ำอุ่นนะครับที่อยู่ในกระทะของเราเนี่ยคอยช่วยนะครับทำให้ในส่วนของแบะแซเนี่ยละลาย แล้วก็ไม่ติดในส่วนของภาชนะเตรียม ถึงตอนนี้นะครับน้ำเชื่อมของเราเนี่ยก็จะมีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย มีน้ำเปล่าน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็แบะแซนะครับเราจะใช้เวลาในการเคี่ยวในส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยให้มีความข้นหนืดมากกว่านี้อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ในส่วนของน้ำเชื่อมของเราเนี่ยเมื่อข้นหนืดแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้าเราใส่ข้าวพองไปตอนนี้เลยเนี่ย ข้าวพองของเราเนี่ยจะเป็นการอุ้มน้ำมากจนเกินไปนะครับดังนั้นเราก็ต้องพยายามเคี่ยวให้ในส่วนของน้ำเชื่อมทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างข้นและสามารถจะเคลือบข้าวพองอัดแท่งของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเทคนิคที่เวลานำไปทำที่บ้านเองแล้วนะครับก็ควรจะต้องพึงระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับในส่วนของเทคนิคตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกควรใช้ไฟกลางจนถึงไฟอ่อนแล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆถ้าไม่คนเนี่ยนะครับจะทำให้น้ำตาลเนี่ยตกตะกอนแล้วติดก้นหม้อก้นภาชนะกระทะนะครับแล้วอาจจะทำให้น้ำตาลของเราเนี่ยไหม้ได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับในส่วนของแบะแซของเราที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยก็มีความข้นหนืดพอสมควรแล้ววิธีการสังเกตคือเราจะดูจากฟองนะครับฟองของไอตัวน้ำตาลน้ำเชื่อมของเราเนี่ยถ้าเกิดฟองมันค่อนข้างละเอียดและไม่ปะทุมากแล้วเนี่ยแสดงว่าค่อนข้างจะได้แล้วโดยดูจากในส่วนของเนื้อสัมผัสนะครับค่อนข้างข้นหนืดแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดน้ำเชื่อมของเราเนี่ยมันยังมีความใสจนเกินไปเมื่อเราใส่ข้าวพองลงไปแล้วจะทำให้ข้าวพองเราเนี่ยเปียกนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ข้าวพองนะครับที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับในส่วนของข้าวพองกับตัวน้ำเชื่อม พอใส่ข้าวพองเสร็จแล้วนะครับตามมาด้วยในส่วนของธัญพืชที่เราเตรียมไว้ก็คือถั่วลิสงถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอบ และตัวส่วนของตัวอัลมอนด์อบนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยไฟที่เราใช้ก็ยังเป็นไฟกลางถึงไฟอ่อนนะครับอย่าเร่งไฟเพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดไหม้ได้นะครับ ครับในส่วนของธัญพืชที่เราใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ตัวของแอลมอนด์นะครับนอกเหนือจากจะใส่2ตัวนี้แล้วเนี่ยเรายังสามารถใส่ในส่วนธัญพืชซึ่งเป็นธัญพืชท้องถิ่นก็ได้นะครับเพื่อเพิ่ม ในส่วนของโภชนาการทางด้านโภชนาการทางคุณค่าทางด้านสารอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปครับถ้าต้องการในการใส่ส่วนของผลไม้อบแห้งต่างๆก็สามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะพยายามคลุกเคล้าเขานิดนึงให้ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยมีความแห้งอีกนิดนึงก่อนที่เราจะเทลงพิมพ์นะครับเพื่อทำขึ้นรูปเป็นข้าวพองอัดแท่งนะครับ ครับหลังจากที่เรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับมาผสมคลุกเคล้าเข้ากันจนเขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยพักให้เย็นไว้สักครู่นะครับหลังจากนั้นเราจะนำมาอัดเข้าไปในพิมพ์ของเรานะครับโดยตรงนี้เราใช้พิมพ์ขนาดเล็กแล้วก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์เพื่อทำให้ในส่วนของตัวส่วนผสมเนี่ยไม่ติดกับตัวของแม่พิมพ์นะครับ พยายามทยอยใส่นะครับในส่วนของข้าวพองลงไปในพิมพ์นะครับ ทีละน้อย สิ่งสำคัญเลยเวลาเราใส่ในส่วนของส่วนผสมลงไปในพิมพ์แล้วนะครับก็จะต้องพยายามกดเขาให้แน่นขั้นตอนในการกดนะครับง่ายๆเลยก็คือพยายามใช้แรงในการกดค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากถ้าเกิดเราไม่กดให้แน่นเนี่ยไอตัวข้าวพองของเราเนี่ยมันจะหลุดออกมาออกจากกันนะครับไม่เป็นพิมพ์ที่สวยงาม ครับขั้นตอนต่อไปของในส่วนของข้าวพองอัดแท่งนะครับหลังจากที่เราเอานำวัตถุดิบของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับอัดลงไปในพิมพ์ของเราแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นขั้นตอนต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นการตัดขึ้นรูปในส่วนของข้าวพองนะครับให้เป็นชิ้นพอคำแล้วก็จะนำเสิร์ฟใส่จานนะครับวิธีการง่ายๆเลยครับก็คือ ดึงในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบออกมาจากตัวพิมพ์นะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างง่ายเพราะเราในส่วนของเราใส่ฟอยล์เอาไว้นะครับในการดึงก็ดึงฟอยล์ขึ้นมาจากพิมพ์แล้วก็จะไม่มีอะไรติดอยู่ที่พิมพ์นะครับก็แกะเขาออกจากตัวพิมพ์ นะครับตรวจสอบดูว่าไม่มี ตัวพิมพ์ไอตัวฟลอยด์ติดอยู่นะครับ อย่างสูตรตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะแบ่งออกเป็น4ชิ้นนะครับเริ่มจากการใช้มีดง่ายๆเลยครับกดลงไป ใช้แรงกดนิดนึง เทคนิคก็คือพยายามกดเข้าไปตรงๆนะครับอย่าพยายามเลื่อยเขาเหมือนการเลื่อยไม้นะครับกดไปตรงๆจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยออกมามีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ข้าวจะมีความแน่นเป็นแท่งนะครับ ก็นำมาจัดเรียงบนภาชนะนะครับ และนี่แหละครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ข้าวพองอัดแท่งนะครับก็เสร็จออกมาเป็นผลงานที่น่าทานแบบนี้เห็นไหมครับว่าขั้นตอนในวิธีการทำเนี่ยไม่ยากสามารถทำเองได้ในครัวเรือนแล้วก็ในชุมชนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวในพื้นที่ได้นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดทางด้านธุรกิจต่อไปในอนาคตได้ด้วยสำหรับวันนี้ผมอาจารย์Pavit Tansakulสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยลักษณ์ต้องขอขอบคุณในการรับชมในการสาธิตในวันนี้สวัสดีครับ